Go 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 เป็นประตูขึ้นนำไปแล้วครับ
ให้สนามเงียบเหงาไอ้ท่านผอเสื้อสี
สีเสื้อกั๊กเขียวคือปลาขาวครับประตูต่อศูนย์
แรก ตอนนี้ปลาขาวนำอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เออเพื่อให้บรรยากาศบ่เงียบเหงานะพี่น้องครับ ก็ตัดมาที่ปลาขาวครับ ปลาขาวในเสื้อกั๊กเสื้อมาสีเดียวกันครับพี่น้องเมื่อนี้ เป็นทางด้านปลาขาวเมื่อสักครู่นี้เพิ่งแข่งขันไปจบนะครับไปดูสนามอีกหนึ่งสนาม แล้วก็จังหวะเดียว ลูกนี้ทางด้านปลาขาวตัดมาอยู่ที่กลางสนามครับ หัวหน้า โอ้ ไม่ได้อัดฉีดได้ปลาขาวมาเมื่อนี้ <laughs> โอ้ ผู้นำจากชุมชนปลาขาวนะครับมาเยอะแยะมากมายครับปีนี้ครับ แล้วก็ตัดไปที่เบอร์เจ็ดของปลาขาว ว่ายังไงลูกนี้ ชิปอยู่ที่หน้าประตู แล้วก็โอ้ผู้รักษาประตูของโรงเรียนโอ้ บ้านยังเกาะไปหลายนะครับนี่ เออปลาขาวกับ คำกลางเร็วของทางด้านปลาขาว แล้วก็ ชิกจะให้เพื่อนยังไม่ติดครับ จังหวะเดียวของคำกลางแล้วก็ไปยังไงลูกนี้ไปลูกเดียวแล้วครับลูกเดียวแล้วก็มีโอกาสโอ้โห ทางด้านปลาขาว ตัดจังหวะเดียวมาที่ ปลาขาว โอ้ผู้ซื่นครับมวลซื่นเห็นพี่น้องบ้านเฮามาสนุกสนานครับแล้วก็มาให้กำลังใจกับ นักกีฬานะครับน้องๆเยาวชนแล้วก็ลูกหลานครับ แล้วก็เดี๋ยวของเบอร์เจ็ดครับ ของปลาขาว ลูกนี้ยังไง ตัดออกข้างสนามไป เป็นลูกทุ่มของทางด้าน โอ้พอธงชัยอัชเลิศพออยู่แบบเบิร์ดเบิร์ดครับ อัดฉีดลูกละร้อยเจ้าใจไปเหรอครับหนึ่งร้อยหนึ่งเสียแล้ว แล้วก็ไปยังไงลูกนี้โอ้โห ขอบคุณท่านผอทุกโรงเรียนนะครับขอบคุณ ผู้ เป็นของทางด้านทางกลาง โอ้ลูกนี้ โอ้โห แล้วก็ โอ้ โอ้โหลูกนี้ถือว่าอันตรายที่สุดแล้วครับ ปลาขาวช่วยกันที่สี่ครับตำบลเกาะขาวถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ ลูกทุ่มของชุมชนปลาขาว พบชุมชนคำกลาง แล้วก็โอ้โหลูกนี้จังหวะเดียว ต้องยอมรับว่า เอกพลอานุดีครับสั่งอย่างเดียว สั่งอย่างเดียวเลยผู้เอกครับ แล้วก็ปลาขาวว่าไง ทางกลางว่าไงลูกนี้บัวสาว โอ้เสียนออกอยู่ใส่นอกบ้านเนี่ยผมก็เห็นเลย ทางกลางให้อยู่ที่กองกลางมองหาเพื่อนแล้วก็ เลือกจังหวะเดียวมาให้กองกลางแล้วก็โอ้โห ถือว่าโรงเรียน ชุมชนหนองทับเศรษฐกิจดีมากวันนี้ ขายเบิดเลย พอสอบยังไงเลยพอทงชัยเนี่ยสอบแล้วก็
ช่วงห้านาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บ ในครึ่งแรกนะครับ
ก็เป็นเกมบุกของด้านปลาขาวครับ แต่ประเดี๋ยวลูกนี้หลุดมาได้อีกเกมแล้วก็ไปยังไงโอ้โห ลูกนี้ว่ายังไม่ผ่านกองหลังของทางด้าน
อนุบาลโนนสูงโนนโฮมนะครับรับรางวัลโยนห่วงเข้าหลัก ที่กองบริการเวลานี้นะครับ หญิงประเภทหญิงนะครับเช่นเดียวกันเช่นเดิมถ้าไม่มาบังคับจะเอานะครับ
ถือว่าสู้กับโรงเรียนปลาขาวได้ขนาดนี้ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพมากนะครับ ถือว่าชัดเลยชัดเลยครับแล้วก็เป็นยังไงหน้าประตู โอ้ ผู้รักษาประตู เออยังมีแดดอยู่เลยเนาะ
หญิง โนนสูงโนนโฮมวิทยานะคะ มารับรางวัลด้วยค่ะ
ก็ ไปเป็นลูกทุ่มของทางด้านของ ทางกลาง มองหาเพื่อนแล้วก็ชิงลูกนี้โอ้โหหลอกได้ดีขึ้น ไป ยิงลูกนี้มาแล้วก็หลุดด้วยแล้วก็โอ้โห ได้ยิงด้วย เปิด ดีมากครับ อยู่ที่หน้าประตูของทางด้านทางกลาง เอ่อผอจอยเตรียม เสียเงินเด้อผอจอย พี่น้องเข้านะครับ ดูแลลูกหลานอย่างดีครับชุมชนหนองทับอบอุ่นมากครับ เมื่อนี้บ้านหนองทับนี่เศรษฐกิจดีขึ้นหลายครับถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชุมชนด้วย โอ้จังหวะเดียวของทางด้านคำกลางลูกนี้ว่ายังไงโอ้ยังไม่ผ่านเบอร์เก้าครับ เบอร์เก้าของปะขาวแล้วก็สับจังหวะเดียว โอ้ยพอเพื่อ จังหวะเดียวมานะครับของทางด้าน ชมรมครับเอ้ยทำกลางแล้วก็ปะขาวลูกนี้จังหวะเดียวแล้วก็ลอยกันว่าดีเหลือเกินแล้วโอ้ หลายประตูครับ ลูกนี้เป็นยังไงจังหวะเดียวลูกนี้ ยังติดอยู่ที่กองหลังของปะขาว ขับกลาง โอ้โห ลูกนี้โอ้เบอร์สามต้องยอมรับว่าฝีมือฝีไม้ลายมือดีเหลือเกินโอ้สามสองหนึ่ง ไป โอ้ผ่าน
สัญญาณนกหวีดเริ่มการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ ตอนนี้นะครับ บ้านปลาขาวนะครับผม จะเตะจากเส้นประตูนะครับ โยนมาให้เพื่อนนะครับ มายังไงนะครับ
ปลาขาวยังได้บอลอยู่นะคะปลาขาวเลี้ยงไปข้างหน้าจะผ่านผู้เล่นคำกลางหรือไม่นะคะบอลยังอยู่ในส่วนของเท้าของ บ้านปลาขาวนะคะคำกลางตัดออกมาด้านข้างและบอลก็ออกทางสนามไปนะ
ที่มีเพื่อนเบอร์สิบแปดเป็นยังไงครับ เพื่อน ไม่พ้นเบอร์สิบสามนะครับ ทำกลางทุ่มลูกนี้ให้เพื่อนนะครับไม่มีเพื่อนนะครับ ปลาขาวเตะสกัดขึ้นไปนะฮะ ลูกนี้เป็นยังไงครับกุกกิกอยู่หน้าประตูนะฮะ
ไม่ผ่านผู้เล่นของคำกลางนะคะคำกลางเตะมาให้เพื่อน จากนั้นยังอยู่ในเท้าของคำกลางอยู่นะคะเบอร์สี่ส่งบอลมาไม่ผ่านผู้เล่นของปลาขาวปลาขาวส่งบอลมา ลูกยังนัวเนียอยู่ตรงกลางอยู่นะคะ คำกลางเป็นฝ่ายบุกบ้างนะคะกำลังมองหาเพื่อนทีเดียว โดนปลาขาวสกัด
ครับเบอร์เจ็ด
คำกลางส่งให้เบอร์เจ็ดเบอร์หนึ่ง
ตวัดขึ้นมาหน้าประตูว่ายังไงครับ โอ้
ไม่ผ่านมือเซฟนะคะปลาขาวบอกว่าชิวๆลูกนี้ลอยไปเลยลูกข้างบนนะคะ หาเพื่อนก่อน อ่าคำกลางตัดสกัดออกมาด้านข้าง ปลาขาวทุ่มเลียบเส้นมานะคะให้เบอร์สิบแปด เบอร์สิบแปดโดนสกัดไว้อยู่ส่งมาให้เพื่อนเบอร์สิบสี่ปลาขาวเบอร์สิบ สี่ยังลูก ลูกยังอยู่วุ่นวายกันอยู่นะคะ เซฟแบบง่ายๆ
ยิงลูกนี้นะครับ ไม่ยังไง โอ้ โห ยัง
ปลาขาวส่งลูกมานะคะ
ดวลกันครับระหว่างผู้เตะกับประตูนะครับ อ่าได้ใบเหลืองเข้าไป
ปลาขาวยิงระยะไกล ติดผู้เล่นของคำกลางนะคะลูกนี้เบอร์เก้าคำกลางได้ลูกบอลส่งมาให้เพื่อนนะคะแต่ติดผู้เล่นของปลาขาว เบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสองส่งมาให้เพื่อนต่อนะคะ ปลาขาวเลี้ยงหลบได้ไหมผ่านไหมคะ ลูกบอลยังอยู่ในเท้าของปลาขาวอยู่นะคะ
มายังไงนะครับลูกนี้นะครับ เซนเตอร์แบ็คคำกลางนะครับ
ความชัวร์
ครับบ้านปลาขาวได้ หน้าประตูนะครับ
ประตูของคำกลางนะคะจะเป็นใครได้ส่งมา ส่งมายังกลางสนามแล้วนะคะและลูกบอลก็ ยังไม่ผ่านผู้เล่นปลาขาวค่ะปลาขาวเลี้ยงไม้ส่งให้เพื่อน คำกลางสกัดออกมานะคะ ปลาขาวคำกลางคำกลางปลาขาวอยู่นะคะลูกบอลยังอยู่นะคะกลางสนามอยู่ ปลาขาวส่งไปนะคะให้เพื่อนนะคะ
ส่งมาให้เพื่อนนะครับ
คงคำกลางส่งมานะคะ
ครึ่งทางของครึ่งหลังนะครับ
อ่า
ปลาขาวยัง
น่าจะฟาวล์นะครับ
นำคำกลางอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
ทุ่ม ยกขานะครับผมลูกนี้ ลงลูกนี้บิดนะครับ มายังไงครับ ลูกนี้ยิงลูกนี้มายังไงประตู โอ้โหสกายนะครับผม
ติดนั่นนะให้มันติดไว้ก่อน ให้มันติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน เรียบร้อย ใส่ครับ
ปลาขาวได้ลูกนะครับ
ใส่ โอ้ยโอ้ย
มานั่งติดประตูแล้วครับลูกนี้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ตูเตะขึ้นมาไม่พ้นนะครับกลางของบ้านปลาขาวนะครับ ว่ายังไงครับเบอร์สิบสี่จะยิงหรือเปล่า โอ้ลูกนี้นะ จะตีไข่แตกหรือเปล่านะครับ เป็นลูกตั้งเตะกินเปล่าของทางปลาของทางปลาขาวนะครับ จะยิงเลยหรือจะโยนให้เพื่อนนะครับลูกนี้ น่าจะ
เดี๋ยวถ่วงเวลานะครับ
ถ่วงเวลานะครับลูกนี้ โดนใบเหลืองเตือนไปนะครับ
เอาไปแล้วนะครับ
เชิญเตะต่อนะครับ โยนลูกนี้เพื่อน
โยนเข้าไปหน้าประตู
ถึงหน้าประตูเลยนะครับ
ไม่ถึง หน้าประตูนะครับรับได้โยนขึ้นมากลางสนาม บอลยังกันอยู่เป็นทางกำกลางได้บอล
ปลาขาวได้ลูกครับลูกนี้ ผู้รักษาประตูเตะขึ้นไปนะครับ ผ่านหน้าสนาม ไม่พ้นนะครับไม่พ้น นักเตะปลาขาวนะครับ ยังไงลูกนี้ โอ้ super save นะ ว่ายังไงนะครับ ผู้เล่นเบอร์เก้านะครับ โรงเรียนบ้านคำกลาง ไม่พ้นนะครับบ้านปะขาวเบอร์สิบสี่ส่งให้เพื่อนนะครับเบอร์สิบแปดล็อกซ้ายล็อกขวาไม่พ้นเซนเตอร์นะครับ ส่งให้เพื่อนไปนะครับ ลูกนี้นะครับหน้าประตู โรงเรียนปลาขาว สกัดออกไปนะครับเสียลูกคอนเนอร์ ว่าไงครับ ลูกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ขึ้นมากลางสนามไม่พ้นโรงเรียนบ้านปลาขาวมองไม่เห็นลูกบอลนะฮะ ว่ายังไงครับ เบอร์เก้าเราโยนให้เพื่อน ไม่ถึงด้านหน้านะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ จะส่งให้เพื่อนหรือไม่ส่งนะครับ ยัง เขาได้ทุ่มทุ่มให้เพื่อนนะครับเบอร์สิบแปดถึงหรือเปล่าตรงนี้ครับ ล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกซ้ายตรงนี้เก่งใจยิงหรือเปล่าไม่ยิงนะครับ สกัดออกมาได้นะครับโรงเรียนบ้านคำกลางนะครับ เบอร์สิบครับ ล็อกซ้ายล็อกขวา
บ่ใจบอลนี่นะบอล
โชว์นะครับโชว์ครับ
บ่เบิ่งหมู่นี่นะ
ช่วงท้ายของการแข่งขันแล้วนะครับ
โอ้สูงบ่ขึ้นบ่
โยนให้เพื่อนนะครับเบอร์สิบนะครับดึงบอลกลับ ไม่พ้นเบอร์หกนะครับ ไม่ดีนะครับส่งบอลไม่ดีเลย
เงาให้มันกลางมันสูงซื้อได้เดียวเนี่ย
ว่ายังไงครับ เบอร์สามเก้า อ๋อ ออกไปนะครับ ไม่พ้น ว่ายังไงครับ นะครับทุ่มให้เพื่อนไอตัวเล็กเบอร์เก้าว่ายังไง
เอาเฝ้าเนี่ยเว้ยเอาเฝ้าเนี่ยเว้ยจังลูกหนึ่งติ๊กโคตรเว้ย
ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะครับ
เยี่ยมมากแข็งแกร่งมาอีกครับ
ว่ายังไงนะครับ
เฮ้ยเอาเสียจะลองไหวต่อไปเนี่ยล่ะ
โรงเรียนบ้านปะขาว
พี่บอกมึงยากมันก็บ่แลนแล้วพุ่นเศร้าแลนแล้วมันเมื่อยว่ะ เมื่อยแล้วมันว่า เอาแห้งไปลูก
โรงเรียนบ้านปลาขาวได้ลูกตรงนี้
เวทฟันทีมอย่างเดียวเวทเออสอนหอดพอมาสอนหอดลูกมันอีก
ลูกนี้เป็นไงยิงเลยครับ
ทางหัวมัน
ไม่พ้นนะครับโรงเรียนบ้านคำกลางสกัด ไม่ได้นะครับ โรงเรียนบ้านปลาเขา ว่ายังไงนะครับสุดท้ายนะครับ โยนลูกนี้นะครับ ผู้รักษาประตูไม่ได้นะครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับโรงเรียนบ้าน